เก็บตังค์กันได้เยอะหรือยังครับ เยอะไหม เงียบเลยโอ้โหเงินออกวันที่เท่าไหร่ครับ16กับ1หมดวันที่เท่าไหร่ครับ ตอบชัดมากเลยนะครับหมดวันที่2นะครับ วิธีการเก็บตังค์นะครับ ไม่ต้องมากนะครับ1เดี๋ยวบอกเคล็ดลับให้เลยนะ ใช้ได้ผลกันมาเยอะแล้ววิธีการเก็บตังค์นะครับ1ก้มเก็บ นะวิธีการเก็บตังค์นะ2นั่งเก็บ3นอนเก็บนะครับเราเลือกเอาว่าจะเราไปเก็บวิธีไหนนะครับ ทำไมเราถึงเก็บตังค์ไม่เคยได้สักทีครับเพราะอะไรครับ เพราะเรานอนเก็บเพราะอะไร รายจ่ายเยอะพูดมาแล้ว เรามักจะเขียนถึง ฝั่งซ้ายก่อนและเราไม่เคยเขียนฝั่งขวาเลย ฝั่งซ้ายคืออะไรครับ ค่าบ้าน ค่ารถค่าไฟค่าน้ำค่าโทรศัพท์ ค่าข้าวค่าไอ้นู่นค่าไอ้นี่ค่าไอ้นั่นเต็มไปหมดเลยชีวิตมีค่ามาก แต่ไม่เคยเขียนฝั่งขวาเลยว่าจะเก็บเท่าไหร่ นึกออกไหม พอเราไม่เคยเขียนมันเลยเราก็ให้ความสำคัญกับฝั่งซ้ายก็เตรียมแบ่งไว้เลยนะโอ้ต้องจ่ายเท่าไหร่ต้องจ่ายเท่าไหร่ต้องจ่ายเท่าไหร่จริงไหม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  เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องกลับไปเขียนฝั่งขวาว่าจะเก็บเท่าไหร่ อย่าดูถูกนะครับเก็บ 1,000 มันก็ได้ เงินเหมือนกันใช่ไหม มีอยู่คนหนึ่งนะครับเขาเก็บเงินวันละ20 บาท วันละ20 บาทนะวันละ20 บาทเขาเก็บมาทุกวันเขาเก็บโดยที่ว่าไปฝากธนาคารเลยนะเขาเป็นคนเก็บของเก่าอ่ะเก็บขวดพลาสติกเก็บอะไรก็แล้วแต่เขาไปเก็บวันละ20 บาททุกวันเขาเก็บมาแล้ว20 กว่าปี เอา20คูณ365 วันคูณ20 ปีไปเป็นเงินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราอย่าดูถูกเงินน้อยนะครับเก็บวันนี้ก็คือเก็บถ้าจะเริ่มต้นสร้างวินัยให้กับตัวเองต้องเก็บ